เรื่องราวนิทานชาดก500ชาติในวันนี้ ขอนำเสนออรรถกถาอปัณณกวรรค ตอนวัณณุปถชาดก ว่าด้วยผู้ไม่เกียจคร้าน ขอเชิญผู้ร่วมแสวงหาปัญญามาร่วมรับฟังเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจ นำเรื่องราวมาปรับใช้เพื่อประโยชน์สุขของผู้ที่ร่วมแสวงหาปัญญาด้วยเถิด การเดินทางสู่ดินแดนใหม่ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองพาราณสีมีพ่อค้าเกวียนผู้หนึ่งชื่อว่าสุชาตะ เขาเป็นบุรุษที่มีปัญญาเฉียบแหลม และมีจิตใจที่กล้าหาญ สุชาตะเป็นผู้นำของขบวนเกวียนจำนวน500เล่มที่บรรทุกสินค้ามากมาย ตั้งแต่ผ้าไหม เครื่องเทศไปจนถึงอัญมณีล้ำค่า เป้าหมายของพวกเขาก็คือการเดินทางข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ เพื่อไปยังเมืองท่าที่รุ่งเรืองทางตะวันตก ซึ่งจะทำให้พวกเขาได้รับผลกำไรจากการค้าขายที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากมายมหาศาล ก่อนการเดินทางสุชาตะได้เตรียมการอย่างรอบคอบโดยเขาศึกษาแผนที่และเส้นทางอย่างละเอียด และไม่ลืมที่จะสอบถามข้อมูล จากพ่อค้าและนักเดินทางที่เคยผ่านเส้นทางนั้นมาก่อน นอกจากนี้เขายังเลือกสรรคนงานและคนนำทางที่มีประสบการณ์ และเตรียมเสบียงอาหาร น้ำ และอุปกรณ์ต่างๆที่เพียงพอสำหรับการเดินทางที่ยาวนานและทรหดในครั้งนี้ การเผชิญหน้ากับทะเลทรายอันโหดร้าย เมื่อขบวนเกวียนเริ่มออกเดินทาง พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ตั้งแต่ป่าเขา แม่น้ำที่เชี่ยวกราก และหมู่บ้านที่ไม่คุ้นเคย แต่ทุกครั้งที่เผชิญกับอุปสรรคนั้น สุชาตะและทีมงานของเขาก็สามารถแก้ไขและก้าวข้ามปัญหาไปได้ด้วยความสามัคคีและความมุ่งมั่น เมื่อพวกเขามาถึงขอบของทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ความร้อนแรงของแสงแดด และความแห้งแล้งของพื้นดิน ทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกหวาดกลัว แต่สุชาตะยังคงมีความมั่นใจและให้กำลังใจแก่ทุกคน เขาเรียกทุกคนเข้าประชุมเพื่อวางแผนการเดินทางข้ามทะเลทรายอันทรหดนี้อย่างละเอียด พวกเราจะเดินทางในเวลากลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงความร้อนของแดดในตอนกลางวัน สุชาตะกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่น ในเวลากลางวัน เราจะพักผ่อนและรักษาพลังงาน เตรียมเสบียงน้ำและอาหาร เพื่อให้เพียงพอสำหรับแต่ละวัน และเราต้องรักษาความสามัคคีและความมุ่งมั่น โดยหากเราทำเช่นนี้ เราจะสามารถข้ามทะเลทรายนี้ไปได้อย่างปลอดภัย สุชาตะร้องตะโกนบอกกับทุกคนเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ทุกคนยอมรับและเข้าใจถึงความสำคัญของแผนการนี้ได้เป็นอย่างดี พวกเขาเตรียมตัวสำหรับการเดินทางที่ต้องข้ามทะเลทรายด้วยความระมัดระวัง เกวียนทุกเล่มจะถูกบรรทุกด้วยถังน้ำขนาดใหญ่ มีเสบียงอาหาร และฟืนสำหรับใช้ในการปรุงอาหาร และให้แสงสว่างในยามค่ำคืน คืนแรกในทะเลทราย เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าและความเย็นในยามค่ำคืนที่ได้คืบคลานเข้ามาแทนที่ ขบวนเกวียนก็เริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในทะเลทรายภายใต้แสงจันทร์นั้น มีความงดงามและเงียบสงบ แต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย จากผืนท้องทะเลทรายที่กว้างใหญ่ การเดินทางบนพื้นผิวทรายที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด และท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับล้าน ที่ช่วยนำทางให้พวกเขาไปในทิศทางที่ถูกต้อง คนนำทางชื่อว่ามหินทรา เป็นผู้เชี่ยวชาญในการอ่านดวงดาว เพื่อใช้บอกทิศทางการเดินทางในทะเลทราย โดยเขาจะนั่งอยู่บนเกวียนด้านหน้า มองขึ้นไปบนท้องฟ้า และใช้ดวงดาวเป็นเครื่องหมายนำทางอย่างแม่นยำ มหินทรามีความมั่นใจและมีประสบการณ์ ที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจ และไว้วางใจ ที่ให้เขาเป็นคนนำทางนั่นเอง โดยในคืนนั้น พวกเขาสามารถเดินทางไปได้หลายไมล์ โดยไม่มีอุปสรรคใดๆ เมื่อพระอาทิตย์เริ่มขึ้นในรุ่งเช้า สุชาตะจึงสั่งให้ขบวนเกวียน หยุดและตั้งค่ายพักผ่อน พวกเขากางเต็นท์และสร้างที่พักชั่วคราว เพื่อป้องกันแสงแดดที่ร้อนแรง ที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างให้ไม่เกรียม และใช้เวลากลางวันนี้ในการพักผ่อน ทานอาหาร และดูแลสัตว์เลี้ยงที่ใช้เป็นพาหนะในการเดินทาง อุปสรรคที่ไม่คาดคิด การเดินทางได้ดำเนินไปเช่นนี้ ต่อเนื่องอยู่หลายวัน ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ในคืนหนึ่ง เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงกลางทะเลทราย ท้องฟ้ากลับมืดครึ้ม มีเมฆหนาทึบมาปกคลุมดวงดาว ทำให้การนำทางด้วยดวงดาวนั้น เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ ถึงแม้ว่ามหินทราจะรู้สึกกังวล แต่อีกใจหนึ่งนั้นก็กลับมีความมั่นใจ เขาพยายามใช้ประสบการณ์และความรู้ในการนำทางต่อไป ข้าคิดว่าเราควรจะไปทางนี้ มหินทรากล่าว พร้อมชี้ไปในทิศทางที่เขาเชื่อว่าถูกต้อง สุชาตะไว้วางใจในความสามารถของมหินทรา และสั่งให้ขบวนเกวียนเคลื่อนที่ต่อไป แต่ในความเป็นจริงนั้น การขาดดวงดาวเป็นเครื่องนำทาง ทำให้มหินทราเกิดความสับสน และพวกเขากำลังเดินทางไปในทิศทางที่ผิดโดยไม่รู้ตัว ขบวนเกวียนเดินทางผ่านค่ำคืนที่มืดมิด ที่ไร้แสงดาวนำพา โดยหวังว่าจะกลับมาพบเส้นทางที่ถูกต้อง เมื่อยามเมื่อฟ้าสว่างในวันรุ่งขึ้น เมื่อตะวันฉายแสงขึ้นจากขอบฟ้า พวกเขาพบว่าตนเองกลับมาที่จุดเริ่มต้นของวันก่อน ทุกคนรู้สึกสิ้นหวังและท้อแท้ น้ำและเสบียงอาหารก็เริ่มลดน้อยลง และความร้อนของแดดในตอนกลางวัน ทำให้พวกเขารู้สึกอ่อนแอและหมดหวัง ความหวังที่ห่างไกล คนงานและพ่อค้าหลายคนเริ่มหมดกำลังใจ โดยบางคนเริ่มพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะไม่รอดชีวิตจากทะเลทรายแห่งนี้ หรือเราอาจถูกลิขิตให้ตายในที่นี่งั้นหรือ หนึ่งในพ่อค้ากล่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือ น้ำของเราก็กำลังจะหมด และเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปทางไหนต่อกันดี แต่สุชาตะกลับไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขารู้ว่าการหมดกำลังใจ และการยอมแพ้นั้นจะไม่ช่วยอะไรเลย เขาจึงเรียกทุกคนเข้าประชุม และกล่าวด้วยเสียงที่มั่นคงว่า ข้าเข้าใจว่าพวกเจ้ารู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ แต่การยอมแพ้ก็ไม่ใช่ทางเลือก ที่เราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ และข้าเชื่อว่าเราสามารถทำได้ แต่เราจะทำอย่างไรเล่า ท่านสุชาตะ มหินทราถามด้วยความกังวล เพราะเราไม่มีน้ำ และไม่รู้ว่าทางไหนคือทางที่ถูกต้อง สุชาตะคิดครู่หนึ่งก่อนที่จะกล่าวว่า เราต้องหาน้ำก่อน นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเรามีน้ำ เราก็สามารถพักผ่อน และวางแผนหาทางออกต่อไปได้ การค้นหาน้ำในทะเลทราย สุชาตะตัดสินใจออกสำรวจพื้นที่รอบๆ ภายในช่วงเช้าที่ความร้อนยังไม่รุนแรงมากนัก เขาเดินไปพร้อมกับคนงาน2-3 คน และมองหาสัญญาณใดๆที่บ่งบอกถึงแหล่งน้ำ แม้จะดูเป็นไปไม่ได้ในทะเลทรายที่แห้งแล้ง แต่สุชาตะก็ไม่ยอมแพ้ หลังจากเดินทางไปไม่นาน เขาสังเกตเห็นกลุ่มของต้นหญ้าเล็กๆที่ขึ้นอยู่บนพื้นทราย มันเป็นสิ่งที่แปลกตา เพราะบริเวณรอบๆแถวนั้น จะไม่มีพืชพันธุ์ใดๆเลย ดูนั่น สุชาตะชี้ไปที่ต้นหญ้า นี่อาจเป็นสัญญาณว่ามีน้ำอยู่ใต้พื้นดิน ก็เป็นได้ คนงานมองตามและเริ่มมีความหวัง ท่านคิดว่าเราควรจะขุดที่นี่หรือ หนึ่งในคนงานถาม ใช่ เราควรลองดู เพราะเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สุชาตาตอบ พร้อมสั่งให้คนงานกลับไปนำเครื่องมือมา และพวกเขาเริ่มขุดที่บริเวณนั้นทันที การขุดหาน้ำได้เริ่มต้นขึ้น ด้วยความหวังและความมุ่งมั่น โดยพวกเขาขุดลึกลงไปเรื่อยๆ แต่ผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่พบน้ำแม้แต่น้อย ทุกคนเริ่มรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ แต่สุชาตาก็ยังยืนยันให้ขุดต่อไป เราไม่สามารถหยุดได้ตอนนี้หรอก เราต้องขุดต่อไป เมื่อพวกเขาขุดลึกลงไปประมาณ 10 เมตร จอบของคนงานก็ได้กระทบกับหินแข็ง ทุกคนรู้สึกสิ้นหวังมากขึ้น นี่คงไม่มีน้ำแล้วล่ะท่าน เราควรหยุดกันเถิด คนงานคนหนึ่งกล่าวด้วยความเหนื่อยล้า แต่สุชาตายังไม่ยอมแพ้ หินนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ปิดกั้นน้ำอยู่ เราควรลองทุบมันดู เขาสั่งให้คนงานนำค้อนและเครื่องมืออื่นๆ มาทุบหินนั้น คนงานที่เหนื่อยล้าเริ่มทุบหินด้วยความยากลำบาก แต่หลังจากพยายามขุดต่อไปสักพัก หินก็เริ่มแตกออก และทันใดนั้น น้ำใสสะอาดก็พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินโดยทันที ความยินดีและความหวังกลับมาอีกครั้ง เมื่อเห็นน้ำพุ่งขึ้นมา ทุกคนต่างร้องด้วยความยินดีและโล่งใจ พวกเขารีบเก็บน้ำใส่ถัง และภาชนะที่มีอยู่ และรีบดื่มน้ำอย่างกระหาย และให้สัตว์เลี้ยงได้ดื่มน้ำอย่างเต็มที่ ท่านสุชาตะ ท่านเป็นผู้ช่วยชีวิตพวกเราจริงๆ มหินทรากล่าวด้วยความขอบคุณ หากไม่มีความพยายามและความไม่ย่อท้อของท่าน เราคงจะไม่รอดจากทะเลทรายนี้เป็นแน่ สุชาตะยิ้มและกล่าวว่า มันเป็นความพยายามของพวกเราทุกคน ข้าเพียงแต่ไม่ต้องการยอมแพ้ต่ออุปสรรค ถ้าเรามีความมุ่งมั่น และไม่ละทิ้งความหวัง เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคนั้นได้ หลังจากได้พักผ่อนและเติมน้ำจนเต็มเสบียงแล้ว พวกเขาก็สามารถวางแผนการเดินทางต่อไปได้อย่างมั่นใจ คราวนี้พวกเขาตัดสินใจรอจนกว่าท้องฟ้าจะปลอดโปร่ง และดวงดาวจะปรากฏชัดเจน เพื่อให้มหินทราสามารถนำทางได้อย่างถูกต้อง การเดินทางสู่ความสำเร็จ ในคืนถัดมา ท้องฟ้าก็กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ มหินทรารู้สึกมั่นใจ และสามารถนำทางขบวนเกวียนไปในทิศทางที่ถูกต้อง พวกเขาเดินทางต่อไปด้วยความมุ่งมั่นและกำลังใจที่เปี่ยมล้น หลังจากเดินทางอีกไม่กี่วัน พวกเขาก็สามารถข้ามทะเลทราย และมาถึงเมืองท่าที่เป็นเป้าหมายได้สำเร็จ โดยเมืองนี้เป็นศูนย์กลางการค้าขายที่รุ่งเรือง และเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย พวกเขาสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ดี และได้รับเม็ดเงินผลกำไรที่เข้าสู่พวกเขาได้อย่างมหาศาล เมื่อเสร็จสิ้นกิจการค้าขาย พวกเขาเดินทางกลับบ้านด้วยความภาคภูมิใจ และมีความสุขเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ เกี่ยวกับความพยายาม ความสามัคคี และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค บทเรียนจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมื่อพระศาสดาเล่าเรื่องราวนี้จบลง ทุกคนในที่นั้นต่างเข้าใจถึงความสำคัญ ของความเพียรและการไม่ละทิ้งความพยายาม ภิกษุผู้ละทิ้งความเพียรได้ฟังแล้วรู้สึกสำนึก และได้รับแรงบันดาลใจใหม่ โดยท่านตระหนักได้ว่าการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับการเดินทางข้ามทะเลทราย อาจมีอุปสรรคและความท้าทายมากมาย แต่หากไม่ละทิ้งความเพียรและความมุ่งมั่น ท่านก็จะสามารถบรรลุถึงความสงบ และความสุขที่แท้จริงได้ จากนั้นภิกษุผู้นั้นจึงกลับมาปฏิบัติธรรมด้วยความมุ่งมั่น และความเพียรอย่างแท้จริง ในที่สุด ท่านก็สามารถบรรลุธรรมและพบความสงบสุขในจิตใจ ซึ่งเป็นผลจากความพยายามและการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทั้งหลาย สรุป เรื่องราวนี้สอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของความเพียรและการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันหรือในการปฏิบัติธรรม ความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตนเอง จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง หากเรายึดมั่นในความเพียรและไม่ละทิ้งความพยายาม แม้จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใด เราก็สามารถก้าวข้ามปัญหาและประสบความสำเร็จได้ในที่สุด